นะเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับก็คล้ายๆน้ำยำนะครับแต่ว่าแบบเนี้ยเวลาเราเอาราดไปบนตัวปลามันจะได้ความฉ่ำแล้วก็ได้เคี้ยวพริกด้วยแล้วก็กระเทียมด้วยไปเรียบร้อยนะครับสำหรับ
แลบเลย
น้ำจิ้ม ปลาทูทอด สวัสดีครับวัยรุ่นครับอยู่กับน้าหนวดอีกแล้วนะครับวันนี้เข้าครัวป๋าดำนะครับที่ปากน้ำประแสนะวันนี้เดี๋ยวเรามีเมนูนะครับปลาทูต้มยำนะครับปลาทูทอดแล้วก็ผักน้ำพริก ของป๋าดำเขานะครับครัวป๋าดำวันนี้เข้าครัวกับน้าหนวดแล้วก็ป๋านะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกรรมวิธีกันเลยครับผม สวัสดีครับป๋า ทำอะไรกินครับวันนี้ เฮ้ยปลาสองตัว
ปลาทูทอด
อ๋อปลาทูปลาสองตัวก็คือปลาทูนี่เอง
ปลาทู
เหรอ
ทอด
วันนี้เป็นปลาทูทอดใช่ไหม
น้ำผักน้ำพริก
แล้วก็ผักน้ำพริกโอ้โหได้ปลาทูมาจากไหนเนี่ย ไหนดูดิ
ตัวมั้ง
โอ้โห เฉียบเลยเนี่ย นี่อันนี้สดๆใช่ไหม
สดๆดิ
อันนี้คอหักเปล่า
ไม่หัก
<laughs> เดี๋ยวปลาทูทอดแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเอาไปทำอะไรนะครับป๋า
ไหนอ่ะ
แม่มันมีปลา
ต้มยำสองสามตัว
อ๋อต้มยำปลาทู
นี่มา
นี่ต้มยำปลาทูนะ
กำลังทำน้ำไปแล้ว
โอ้โหกำลังทำน้ำอยู่นะครับก็แล้ว ทางบ้านน้าหนวดเนี่ยเขาก็จะมีการ ไม่ต้มยำเขาต้องเตรียมน้ำก่อนเนาะเตรียมน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยปรุงทีหลังตีพริกบีบมะนาวใช่ไหมครับป๋า
จ้ะ
ประมาณนั้นนะครับ
เนี่ยบางตัว
นี่ดูนี่เขาจะโชว์ตัวหน่อยเป็นไงล่ะ
ไปขายแล้ว
โอ้เฉียบเลยนะนี่ครัวเขานะครัวป๋าดำเขา นี่
กำลัง
ตอนนี้ก็
ทำต้มขา
เขาเรียกว่าใส่ข่าเข้าไปก่อนนะครับในน้ำต้มนะ
คน ไม่ใช่นู่นต้มจิ้มพริก
อ้าวเหรอ
นี่ต้มยำ
อ๋ออันนี้ข่าที่เขาจะลวกอะต้มมานะแล้วเดี๋ยวเขาจะไปจิ้มน้ำพริกกะปินะครับนี่เอาก็ใส่ก้านไปด้วยแล้วก็ต้นไปด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้อีกส่วนหนึ่งก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนาะ
ต้มยำ
ต้มยำนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวรอดูนะครับเดี๋ยวให้ป๋าเขาเตรียมก่อนขั้นตอนคือเราต้องอะไรฟักไส้
เปิดไฟ
เอาใช้เปิดไฟอีก
เห็น อันนู้นนะ
<laughs> ไหนตรงไหน
อันล่าง
อันนี้เหรอ
เออ
อ๋อว่าทำไมมันไม่ชัดนี่เอง
ครับ
เอาขั้นตอนแรกยังไงนะทำอะไรก่อนฟักไส้ก่อนนะ
ชักเหงือกก็ชักขี้
อ๋อชักเหงือกก็เรียกชักเหงือกอ๋อถ้าเหงือกมันออกนี่
อืม
ขี้มันก็จะไหลออกมาด้วยใช่ไหม
อืม
นี่เองนะครับนี่เคล็ดลับนะครับ แล้วถ้าเราไม่เอาเหงือกออกได้ไหมป๋า
ได้แต่มันจะเหม็นขี้มันนะ
อ๋อมันจะเหม็นขี้นะ
เหม็นขี้ปลาทู
เราจะกินปลาทูไม่ได้กินขี้ปลาทูนะครับจริงๆขี้ปลาทูนี่เขาไปทำแกงไตปลาได้นะ
เฉพาะไตมัน
เฉพาะไตมันเฉพาะไตมันนะนี่เลยโหเป็นไงล่ะวันนี้นะครับ
เดี๋ยวเลือกไอ้ท้องยันยานเนี่ยต้มสามตัวพอเปล่า
ท้อง นี่เป็นไงป๋าบอกว่าท้องยันยานเดี๋ยวไปต้มทำไมต้องท้องยานอ่ะ
มัน นี่ตัวเมีย
อ๋อมันจะมาจากท้องมันเหรอ
ตัวเมีย
อ๋อตัวเมียมันจะมีมันหน่อยนะครับก็เดี๋ยวมื้อแรกเราก็จะ มีปลาทูทอดนะครับแล้วก็ปลาทูต้มยำนะครับแล้วก็ผักน้ำพริก โอเคอันนี้เดี๋ยวให้ป๋าเตรียมวัตถุดิบสักครู่นะครับ ขั้นตอนแรกของการทำต้มยำนะครับก็เนี่ยนะครับใส่
ข่าตะไคร้ข่าอ่อนตะไคร้นะ
น้ำ อะไรนะ
ข่าอ่อนตะไคร้
ข่าอ่อนตะไคร้ แล้ว
หัวมันนะ
หัวด้วยนะแล้วก็น้ำปลาใช่ไหม
หอมเยอะหอมแดง
หอมแดงเอ็มีใส่น้ำปลาเข้าไปด้วยเหรอ
ไหนอะ
นะ
น้ำปลานิดนึง
อ๋อน้ำปลานิดนึงนะ ใบมะกรูดด้วยมีเหรอ
มีแต่ใส่มั่งไม่ใส่มั่ง
อ๋อแล้วแต่นะครับ
แล้วแต่
ที่บ้านก็มีต้นมะกรูดเหมือนกันนะครับแต่ก็ใส่บ้างไม่ใส่บ้างแล้วแต่อารมณ์ขี้เกียจไปเด็ดบ้างงั้น <laughs> ตอนนี้ก็เดี๋ยวป๋าเขาก็เตรียม กระทะด้วยเวลาเขาทำเขาจะทำไปพร้อมกันนั่นแหละนะครับอย่าให้ว่างนะครับ ไปรอกันมันช้านะอันนี้ก็เนี่ยฝั่งขวาก็ต้มยำ ฝั่งซ้ายก็เป็น
ปลาทอด
ปลาทอดเนี่ย แป๊บเดียวเดี๋ยวเสร็จนะครับไม่นาน ขั้นตอนต่อไปนะตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะใส่ปลา
ใส่ปลาดูปลา
นะ ก็อย่างที่บอกก็ตอนนี้เนี่ยน้ำเดือดแล้วก็ใส่ปลาลงไป
ทั้งตัวเลย
ต้มยำนี่เราใส่กี่ตัวดีป๋า
เอากี่ตัวเก๋สามตัวพอมั้ย
เอาแล้วแต่
สามตัวพอ
อ่ะ3ตัวพอนะครับ3ตัว นะครับนี่ต้มยำปลาทูสดๆนะครับ ใส่ไปก่อน3ตัว
อ๋อ
ในระหว่างนี้เคล็ดลับนี่เราห้ามคนใช่ไหม
ครับห้ามคน
ห้ามคนนะครับห้ามมนุษย์นั่นเองนะ กดไป หม้อมเล็กไปป่ะเนี่ย หรือกำลังดี
กำลังดี
นะอย่าไปคิดมากนะเดี๋ยวมันก็สุกเองปลามสุกง่ายนะปานะ
สุกง่ายปลาทู
นี่ก็ตอนนี้อีกฝั่งนึงนะเอาละทอดปลาละ
เอ้ายัง
ลงไป โอ้ยจะบอกครับป๋าดำนี่เขาทอดปลาอร่อยนะ ใครมานี่ก็โอ้ยเฮ้ยปลามันอ้าปากว่ะ <laughs> ยังเป็นอยู่ <laughs> ครัวป๋าดำนะก็แวะมากันได้นะครับ สหายของน้าหนวดนะครับแต่ว่าจ่ายตังค์ด้วยนะถ้าใครจะมาโดยที่ไม่บอกก็นะครับ มาสั่งกับข้าวเขาก็จ่ายตังค์ด้วยแล้วกันนะครับไม่ใช่มาให้เขาทำกินเฉยๆนะ <laughs> บอกเขาจะกินอะไรงบประมาณมีเท่าไหร่เดี๋ยวเขาหาให้นะ
เติมมันนะ
เติมน้ำมันหน่อยนะครับน้ำมันน้อยไปหน่อยโอ้โหทอดละ4ตัวเลยนะครับวันนี้เราจัดเต็มที่ วันนี้เราพา น้องจากกรุงเทพมาอีก1คนนะครับมาเป็นนักชิมนะ ตอนนี้ก็พักผ่อนอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวขั้นตอน การทำกับข้าวเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ทำอะไรครับป๋า
เอาว่า
ฮะ
ตัดใบกะเพราไปใส่ต้มยำ
โอ้ยใบกะเพราใส่ต้มยำด้วยเหรอ
ได้อร่อย
อุ้ยสูตรปากน้ำประแสเลยเนี่ย โอ้โหแล้วใบกะเพราปลูกเองด้วยนะครับเนี่ย โอ้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับสูตรใส่ใบกะเพรานะครับต้มยำ แล้วรสชาติของไอ้ใบกะเพราที่ใส่เข้าไปเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงครับป๋า
หอมหอม
หอมๆอ่ะร้อนแรงอะไรประมาณนั้นนะเพราะใบกะเพรามันจะแรงๆหน่อยนะ
ครับ
ใช่ไหมอ๋อ
ใหม่ก็จะแกงส้มมันก็ใส่ใบกะเพราเลย
เฮ้ยแกงส้มใส่ใบกะเพราด้วยเหรอ
เคยเห็นไหม
ไม่เคยครับ โอ้ วันหลังต้องลองวันหลังต้องลอง
เติมทีหลังเติม
อันนี้ป่าก็ชิมน้ำของ ต้มยำก่อนนะครับก็จริงๆก็ออกมาแบบกลมกล่อมใช่ไหมป๋า กลมกล่อมเค็มๆนะ
เค็ม
เค็มๆนิดๆก่อนนะครับเราเพราะว่าอย่างที่บอกเราปรุงไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับก็เติม
เดี๋ยวใส่ พริก
เดี๋
ตีพริก
ยวก็ตีพริกบีบมะนาวเข้าไป นะตอนนี้ก็ปรุงให้มันเค็มๆไว้นิดๆนะครับ
ไม่ได้
ประมาณนั้นแล้วก็ ตีพริกบีบมะนาวอ่ะ
อันนี้ใส่แล้วนะ
นี่เลยเป็นไงใบกะเพราใส่ตอนนี้เลยนะ
เอาพอ
แค่นี้นะครับ สูตรเด็ดเคล็ดลับนะครับไม่ลับหรอกออกไปนี่ก็ไปทำตามกันได้นะครับใส่ใบกะเพราด้วยสำหรับต้มยำนะครับแต่ต้องบอกก่อนต้มยำเนี่ยเขาไม่ปรุงมะนาวกับพริกนะครับ ในขณะที่
ยังร้อนอยู่เดี๋ยวไปปรุงตอนจะรับประทาน
เดือดอยู่นะ เพราะว่าเคล็ดลับของมันเวลาเราใส่มะนาวไปตอนที่น้ำเดือดเนี่ยมันอาจจะทำให้ขมได้นะครับ เนี่ยแล้วเดี๋ยวเขาจะปรุงตอนรับประทานกันนะครับอันนี้ก็เสร็จแล้วก็ปิดฝาโอ้โหแต่ได้กลิ่นความหอมของใบกะเพราเลยนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นไปสำหรับ ต้มยำนะครับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวป่าเขาก็เตรียมมะนาว กับพริก ให้เรียบร้อยนะกำลังตีพริกอยู่เนี่ย พริกก็เขาเรียกว่าอะไร
ทำ พอแตกๆพอแตก
บุบ พอแตกๆเนาะเอาแค่พอแตกๆเนี่ย สูตรนี้นะหน่วยก็เอาไปทำกินที่กรุงเทพบ่อยนะครับ
ๆบีบเอา
เวลานี่ตีพริกบีบมะนาวแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าของป๋าดำนี่เขาจะบีบมะนาวใส่ไปในพริกเลยนะครับของน้าหนวดจะแยกนะครับ น้าหนวดจะเน้นเปรี้ยวหน่อย นี่
เดี๋ยวเติมมาตามชอบใจ
โอ้ป๋าเขาบอกเดี๋ยวเติมมาตามชอบใจนะครับตอนนี้ก็
เติมในหม้อ
เติมในหม้ออีกทีนึงนะ ตอนที่เราจะกินหรือว่าเวลาเราจะกินเนี่ยเราจะตักแยกถ้วยก็ได้ใช่ไหมครับป๋า
ได้ ตักใส่ถ้วยแล้วเติมเอาเอง
ตักใส่ถ้วยแล้วเราก็เอาไอ้เนี่ยไอ้พริกกับมะนาวตัวนี้เติมเข้าไปนะครับเราก็ชอบจัดรสจัดจ้านแค่ไหนก็ เติมเอาเองนะครับอันนี้ ก็เป็นการทำกับข้าวที่ดีเพราะว่าไม่งั้นถ้าเราปรุงไปเลยเนี่ย คนชอบรสชาติอาจจะมีความแตกต่างกันนะครับแต่ว่าพื้นฐานเราปรุงในหม้อของ ปลาที่เราต้มไว้เนี่ยก็ปรุงแบบเค็มๆนะครับปรุงแบบเค็มๆไว้แล้วก็เรามา เติมเอาด้วยความเปรี้ยวความเผ็ดอีกนิดนึงนะครับแล้วแต่ชอบนะครับก็ป๋าก็ตักเม็ดมะนาวออกนะครับนะเม็ดมะนาวเพราะไม่งั้นเดี๋ยวใส่ไปจังหวะเคี้ยวไปโดนเม็ดมะนาวนี่ขมปากเลยนะครับ <laughs> สำรวจเสร็จแล้วว่ามันเหลืองนะครับเราก็ป๋าเขาก็จัดการพลิกนะพลิกปลาที่ทอดไว้เฮ้ย เหลืองกำลังสวยเลยเนี่ยเป็นไง บอกแล้วฝีมือการทอดปลาไม่ใช่ธรรมดานะกระทะขั้นเทพนะ เนี่ย
จะพริกที่ใช้ได้เลย
เชฟกระทะเลอะนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ล้างนะครับ <laughs> เชฟกระทะเลอะ อ่ะเราพลิกปลาไปแล้วนะครับเดี๋ยวรอ ให้อีกด้านหนึ่งสุกก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ
ตัว
ตอนนี้ปลาทอดก็เสร็จแล้วนะป๋าก็ ตักใส่จานโอ้โหดู เฮ้ยน่ากินสวยงามเลยเนี่ย นี่โอ้ยอย่าลืมนะครับครัวป๋าดำนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ บอกงบประมาณมาก่อนนะครับกับข้าวเดี๋ยวค่อยจัดทีหลัง <laughs> ไม่ใช่มาถึงจะเอานู่นเอานี่งบประมาณไม่มีนี่ไล่กลับเลยนะ
น้ำปลาราดหน่อยนึง
<laughs> โอเคแล้วก็เหยาะน้ำปลานิดนึงนี่เป็นไง นี่นะครับสูตรของป๋าเขาเลยนะไม่ใช่สูตรหรอกมันก็ธรรมดานี่แหละนะป่ะนะ
น้ำมัน
แล้วก็น้ำมันนิดนึงน้ำมันนิดนึง
นิดนึงราดก็ไปกิ่นเนื้อ
นี น้ำมันราดไปที่ตัวปลาแช่ แจ๋วไอ้น้ำมันราดน้ำปลาเนี่ยเดี๋ยวเราเวลาไปคลุกกับข้าวเนี่ยรับรองอร่อยมากเลยนะครับ
หอมหอมนะ
อ่ะหอมนะ หอมน้ำปลานี่นะครับเตรียมก่อน
ตั้งไว้ก่อน
ตั้งไว้ก่อนหนึ่งอย่างได้หนึ่งอย่างแล้วนะครับ ปลาทอดดูนี่ยังไง ไม่ใช่ธรรมดานะครับมื้อนี้นะครับอย่าลืมนะครับ FC นะครับ อยากกินข้าวครัวป๋าดำนะครับก็ บอกงบประมาณมานะครับเดี๋ยวป๋าจัดให้นะครับมีไม่มีว่ากันอีกทีนึง <laughs> อ่ะอีกหนึ่งอย่างขึ้นมาแล้วนะครับ
แหวกฟันชุ่มเลยกับนั้น หอมใบกะเพรานะ
นี่หอมใบกะเพราด้วยป๋าบอกนะครับ
ร้อน
ต้มยำนะครับ สุดๆนี่
ไว้ก่อน
สองอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเมนูทีเด็ดนะครับก็จะเป็นผักน้ำพริกนะครับ
อันนี้ก็ผัก
เดี๋ยวป๋าเขาก็จะ ตำน้ำพริกกะปินะวันนี้นะกะปินี่ต้องบอกก่อนกะปิทำเองนะกะปิยายหลานนะต้องบอกเลยนะครับ ใครจะหาซื้อกะปิแท้นะเคยแท้นะครับของระยองอำเภอแกลงเนี่ยกะปิยายหลานเลยนะแต่ปีนี้มีน้อยหน่อยนะครับเพราะว่าเนี่ยอยู่นี่นี่กะปิแท้เลยเนี่ยตัวนี้120 บาทนะครับ เท่าไหร่เนี่ยป๋าครึ่งกิโลใช่ไหม
นะ
ครึ่งกิโลเหรอ
1 กิโล 120
ครึ่งกิโล120 บาทนะครับ FC ท่านไหนอยากได้กะปิยายหลานคือใครยายหลาน มารดาของน้าหนวดเอง <laughs> นะ
เปิดดู
เปิดดูก่อนเนี่ยเขาโฆษณากะปิเขาหน่อยนะครับเป็นไงเนื้อเนียนนะ
ชม
โอ้เนื้อเนียนเคยแท้ เนี่ย
ไม่มีอะไรปนทั้งสิ้น
ไม่มีอะไรปนเลยนะก็มีเคยแล้วก็เกลือนิดหน่อยก็สร้างเขาเรียกว่าการถนอมอาหารสร้างความเค็มนะครับก็นี่คือสูตรแท้ๆของอำเภอแกลงของยายหลานเขาเลยนะครับสูตรตกทอดมานะครับแล้วก็ทำกันเองนะครับคนทำคนตำคนบดคนอัดคือใครก็เนี่ยคนนี้แหละเนี่ย
มีเกลือนิดหน่อย
<laughs> ยืนอยู่เนี่ยอันนี้อะไร
น้ำพริกกะปิ
เอ้าตำไปแล้วอ่ะ
ตำไว้แล้ว
โอ้ยไม่มีขั้นตอนเลยจบเลยคันนี้ไม่เป็นไรนะ
เดี๋ยวเติมน้ำเติมมะนาว
ก็ เดี๋ยวน้าหนวดไปบรรยายตอนเวลาชิมเอาแล้วกันนะครับว่าอร่อยแค่ไหนนะครับนี่
เติมมะนาว
เดี๋ยวป่าเขาจะเติมมะนาวนิดหน่อยนะครับ
เปรี้ยว เปรี้ยวหน่อย
เพิ่มความเปรี้ยวนิดนึงนะก็นี่น้ำพริกกะปินะครับ สหายน้าเลยหลายคนเนี่ย สหายรั่วนะครับน้ารั่วน้ายื่นน้าอ้วนน้าผีอะไรพวกนี้เคยมาหมดแล้วนะครับรับประกันได้นะครับ อร่อย5ฮิแน่นอนนะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับ อร่อยตบโต๊ะ5ฮิเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปชิมกันนะครับ วันนี้นะครับอย่าลืมเมนูนะครับผักน้ำพริกนะครับ ต้มยำปลาทูแล้วก็ปลาทอดปลาทูทอด นะ ไปเดี๋ยวรอป๋าเขาเตรียมเพิ่มเติมอีกนิดนึงเดี๋ยวเราจะไปชิมกันนะครับ มะนาวนะครับมะนาวก็ปลูกเองนะครับป๋าบอกว่าเม็ดเยอะเหลือเกินนะครับแล้วน้ำเป็นไงครับ
อืมพอมีพอ
น้ำนี่น้อยกว่าเม็ดอีก <laughs>
พอมี
แต่ก็เอาเถอะนะครับของเรียกว่าผักสวนครัวนะปลูกเองแล้วก็ใช้กันเองไม่ได้ใช้อะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ ก็เป็นวิถีชาวบ้านเนาะโอ้โหเม็ดบานเลยชิบหายละ
นิดหน่อย
<laughs> เดี๋ยวเคี้ยวเม็ดเลยเรียบร้อยเลย เดี๋ยวป๋าเขาตักออกให้นะนี่เรื่องนี้สบายๆไม่มีปัญหานะแล้วก็อันนี้ผักชุดแรกที่เตรียมไว้ก็เป็นข่าก่อนข่าลวกข่าต้มนะครับ มันหนวดฟันไม่ค่อยดีก็แต่จริงข่าเนี่ยถ้ามาลวกแบบนี้อร่อยนะครับกินกับผักน้ำพริกนะครับแก้มกับปลาทู อันนี้ก็ ปรุง
พริกกะปิ
น้ำพริกกะปิ
เติมอะไรเติมน้ำตาลนิด
เรียบร้อยนะครับเติมน้ำตาลอีกหน่อยนึงนะ คือต้องบอกก่อนเมนูป๋าดำเขาจะติดหวานนิดนึงนะ หวานปลาแรมปลาแรมมานะก็
นิดนึง
ใครมาชิมก็ ลองบอกเขาได้นะถ้าไม่ใส่น้ำตาลหรือไม่กินน้ำตาลก็บอกเขาได้นะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ชูรสใส่ไปแล้วนะ ชูรสใส่ไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับครึ่งกิโลนะครับ <laughs> หยอกหยอกนะ ไงฝากกูด้วยนะกะปินะอย่าลืมนะครับกะปิยายหลานนะครับครึ่งกิโล120
ได้
บาทไม่รวมค่าส่งนะถ้าใครอยากได้ก็แจ้งมานะครับเดี๋ยวน้าหนวดจะเช็คค่าส่งให้อีกทีนึงนะครับของ แม่น้าหนวดทำเองนะครับกะปิยายหลานนะครับปีนี้มีน้อยสักหน่อยแต่ว่าก็พอมีแบ่งขายได้นะครับเพราะว่ามีขาประจำของเพื่อนแม่เขานะเขาจะมารับประจำอยู่แล้วนะครับแต่ปีนี้ของมันมีไม่ค่อยเยอะนะเพราะว่า เป็นช่วงมรสุมด้วยอะไรด้วยโควิดอีกนะ แต่ตอนนี้ป๋าก็มาเตรียมผักเพิ่มนะ เป็นอะไรบ้าง
แตงกวา
แตงกวานะ วันนี้เราจะมีแตงกวาให้ดูเนี่ย มีแตงกวานี่โอ้โหลูกกำลังสวย
มีมะเขือ
มะเละ มะละสิ <laughs> โหไม่มีคนแก้เลย แล้วก็อะไรวะมะเขือนี่มะเขือม่วงไอ้สวยกรอบนะสีม่วงนี่กรอบดีนะ
เดี๋ยวกินไหมเนี่ยมาล่า
กินครับกินทุกอย่างเลยมะละเนี่ยหั่นชิ้นกำลังคำหน่อยนะ
อืม เออ
เพราะฟันไม่ค่อยดีต้องอาศัยการเคี้ยวนานหน่อยนะครับนี่ครับ
แตงกวา
จัดใส่จานโอ้โหเป็นไง แตงกวาลงไปนะ
เลี้ยงถุง
แตงกวาขออีกลูกหนึ่งนะครับ น้ำลายไหลแล้ว <laughs> แต่วันนี้ก่อนกินข้าวเดี๋ยวต้องกินยอดข้าวก่อนนะครับเพื่อให้กินข้าวอร่อยนะครับ <laughs> นี่ก่อนที่เขาจะทำกับข้าวเนี่ยรู้สึกจะเติมยอดข้าวหรือยังก็ไม่รู้นะครับรู้สึกเคลิบเคลิ้มเหลือเกิน <laughs> นะแตงกวาสัก2ลูกวันนี้นะครับ ก็สมาชิกวันนี้มีแค่3คนนะครับผู้ใหญ่3คนก็แตงกวา2ลูกก็พอแล้วนะครับปลาทูเราก็เยอะแล้วนะ นี่การจัดใส่จานนี่เขาก็ ไม่เป็นสองรองใครนะครับเขามีพิถีพิถันในการเตรียมอาหารเหมือนกันนะครับสำหรับครัวป๋าดำนะครับ
อ๋อ
นะต่อไปเป็นอะไรดีครับ
อันนี้มะละอ่อน
มะละอ่อน มันก็คือมะละขี้นก
อืมแล้วกิน
แต่แบบอ่อนนะ
อืม
ใช่ไหมอันนี้ก็ป๋าเขาชอบด้วยแล้วก็หนวดก็เพิ่งมาหัดกินเป็นเมื่อประมาณช่วง 7-8 ปีหลังนี่เองนะครับไอ้มะละขี้นกเนี่ยแต่ว่า ถ้ากินกับน้ำพริกกะปิเนี่ยหนวดอาจจะตักน้ำพริกกะปิเยอะหน่อยเพื่อให้ดับความขมนะครับแต่ว่าขมเป็นยานะครับ
ยานะมะละนะ
ขมเป็นยานะป๋าเขาบอกนะแล้วก็ลูกเล็กๆขนาดนี้กินง่ายนะครับอ่อนๆมันไม่แข็งมากนะครับ ตอนเราก็ดูแล้วก็ผ่าครึ่งซะเนี่ยเม็ดข้างในมันไม่ได้แข็งหรอกนะครับก็ผ่าแค่นี้แหละพอแล้วเนี่ยนะครับ
เม็ดอ่อน เม็ดอ่อน
แค่นี้ก็ถือว่าพอแล้ว เนี่ยฮะสวยกำลังสวยเลย แบบนี้ก็ขนาดเท่านิ้วโป้งอะนะเนี่ยนะ
มะเขือไหม
มะเขือเอาครับมะเขือเอาด้วย
หลายอย่าง
มะเขือเอาด้วยนั่นแหละคำสองคำคำสองคำอย่างละคำสองคำนะ แต่เดี๋ยวที่เด็ดเราก็จะเป็นอะไรนะ ผักกาดดอง นะ
อันนี้ก็เรียกมะเขือราชินี
มะเขือราชินีนะครับ
นี่สีม่วงๆเนี่ย
ตอนมันแก่นะหรือยังไม่แก่ตอนมันหนุ่มๆอยู่ใช่ไหม
อืม
อ๋อมะเขือราชินีนะครับป๋าเขาบอก นี่เป็นไงพิถีพิถันไหมผ่ากลางนิดนึงเพื่อให้แบ่งกินง่ายๆนะ
อันนี้ก็พอแล้ว
แค่นี้พอนะครับแต่อยากกินเพิ่มเดี๋ยวก็มาปอกเอาเอง
เดี๋ยวเอาผักกาดดอง
อยากกินเพิ่มปอกเอาเองนะครับเดี๋ยวเราไปดู วัตถุดิบทีเด็ดกันนะครับสำหรับผักน้ำพริก นี่ครับวัตถุดิบทีเด็ดของเรานะครับก็คือผักกาดดองนะครับ จากร้านเจ๊อะไรนะ
จะต้อง
<laughs> ผักกาดดองเจ๊ก้องนะครับเจ๊ก้องตลาดประแสนะครับตลาดโบราณประแสนั่นเองนะครับ ก็เป็นผักกาดดองที่น้าหนวดชอบนะ เวลาฝาก ป่าเขาซื้อเนี่ยก็จากร้านนี้แหละนะครับเจ๊ก้องแล้วก็ไปที่กรุงเทพแล้วก็ไป น้าหนวดก็ตำน้ำพริกกะปิกินเองเนาะตัวนี้แหละ กาดดอง
อีกการนึงก็พอแล้วมั้ง
น้ำลายไหลอีกแล้วเจอผักกาดดองผักกาดดองมันก็เปรี้ยวหน่อยนะครับก็เนี่ยเราใช้แค่2ก้านเองนะครับน้าชอบกินเนี่ยตรงก้านมันนี่แหละโอ้โหกรอบกรอบกรุบกรุบเลย นี่แหละเป็นไง 2-3 อย่างผักก็เต็มจานแล้วเนาะป่ะเนาะ เนี่ยเต็มแล้ว
อันนี้ก็เยอะแล้ว
โอ้โหแค่นี้ก็เยอะแล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ ผักน้ำพริกนะก็มีผักกาดดองนะครับแตงกวานะครับข่าต้ม มะระขี้นกอ่อนนะครับแล้วก็มะเขือนะครับเอ้าแล้วกระเทียมมาทำอะไร
เดี๋ยวจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดปลาทอด
อ๋อกระเทียมเขาจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดสำหรับไอตัวปลาทอดนะครับก็แสดงว่ายังไม่เสร็จไม่เป็นไรเอาไว้เถอะป่าไม่เป็นไร
อะไรบ้าง
คืออะไรอ่ะ ไม่มีอะไรมั้ง มันเสีย
ช้ำๆอะไร
ช้ำๆเฉยๆ ผักมันช้ำนะมะระไม่ค่อยมีศัตรูพืชหรอกนะครับมันเป็นผักที่ขม
อืม
นะครับศัตรูของมันชนิดเดียวของมะระก็คือมนุษย์นี่แหละ อ่ะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้นะครับ4อย่าง นะไป3อย่างสินี่ ก็มีปลาทอดนะครับผักน้ำพริกนะครับแล้วก็ ต้มยำอยู่ในหม้อเดี๋ยวเราจะไปเริ่มชิมกันแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวป๋าจะไป
ตั้งหม้อข้าวก่อน
อ้าว ชิบหายแล้ววัยรุ่น กับข้าวเสร็จแล้ว
นี่
ข้าวยังไม่ได้หุงเลย <laughs> ป๋าบอกว่าตั้งหม้อข้าวก่อนข้าวยังไม่ได้หุงเลยนะครับเอาไม่เป็นไรไม่มีปัญหานะครับก็เดี๋ยวเหลือหุงข้าวกับ ตำน้ำพริกซีฟู้ดสำหรับปลาทอดเท่านั้นเองนะแต่เดี๋ยวไปรอชมตอนชิมกันเลยละกันนะครับ แล้วตอนนี้ป๋าเขาก็มาเตรียมน้ำจิ้มซีฟู้ดแต่ว่ามันไม่ใช้การตำใช่ไหมพ่อ
ตามซอยเอา
เราไม่ตำนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้จะเป็นแบบใช้วิธีการซอยนะครับแล้วก็เขาเรียกว่ายำนะคล้ายๆน้ำยำนะประมาณนั้นนะครับเนี่ยเราก็เอา ตัวกระเทียม แบบ หัวใหญ่ๆอะนะจริงๆก็จะใช้หัวเล็กก็ได้แล้วแต่จะมีจริงๆแล้ว ในครัวเขาก็มี2อย่างแหละแต่ป๋าเขาก็เอาสะดวกนะก็เนี่ยเพราะว่าเวลาเราพอเวลามันเป็นเหมือนน้ำยำเนี่ยนะครับต้องบอกก่อนว่า แม่น้ำลายจะไหล เราจะตักราดไป บนตัวเนื้อปลาใช่ไหม
ได้
ที่เราจะกินนะครับฉะนั้นเวลาตักไปเนี่ยมันก็จะได้เนื้อกระเทียมนะครับที่เราซอยใส่เข้าไปเนี่ยนะครับแล้วก็พริกที่เราซอยใส่เข้าไปนะครับสูตรง่ายๆเลยไม่มีอะไรเลยนะครับมีกระเทียมซอยมีพริกซอยนะครับแล้วก็น้ำมะนาวน้ำปลา ชูรสนิดหน่อยน้ำตาลก็แล้วแต่ชอบนะครับ
แล้วจะชอบน้ำตาลนิดหน่อย
เดี๋ยวกำลังจะปรุงเดี๋ยวกำลังจะปรุงให้ดูตอนนี้ก็ซอยกระเทียมก่อนนะครับ เมื่อกี้กระเทียมลงไปแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นพริกขี้หนูซอยนะพริกขี้หนูซอยนี่ไม่ต้องถามนะว่าปลูกเองหรือเปล่าโทจะเหลือแล้วครับซื้อมาจากตลาดครับนี่เพียบเลย <laughs> คือป๋าบอกว่าปลูกเหมือนกันแต่โตไม่ทันกินนะครับ ก็บางอย่างก็ปลูกกินได้บางอย่างก็ซื้อบ้างก็ได้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวชาวบ้านเขาก็จะ ไม่มีรายได้นะก็ช่วยส่งเสริมการค้าขายกันนะครับในตลาด ก็ต่างจังหวัดก็ประมาณนี้แหละนะ พริกซอยนะพริกขี้หนูซอยนะครับน้าหนวดชอบมากเลยไอ้พริกขี้หนูเนี่ยกินแนมกับพวกกับข้าวต่างๆนะครับกินแบบเขาเรียกว่าลูกโดดอะไรแบบเนี้ยนี่พริกขี้หนูใส่เข้าไปแล้วนะครับ ปั๊บเนี่ยคลุกเคล้าให้เข้ากันแค่นี้ก็ ความแซ่บก็เริ่มจะออกนะครับบอกว่าเพิ่มอีกสักหน่อยนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ เวลาตักราดเข้าไปบนเนื้อตัวปลาเนี่ย เดี๋ยวน้าหนวดจะชิมให้ดูนะ นี่ใส่ไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับ พริกซอยกระเทียมซอยนะครับ ล้างให้เรียบร้อยเดี๋ยวดูยาวๆไปเลยเดี๋ยวพาไปปรุงกันเลยนะครับ เดี๋ยวดูป๋าเขาจะปรุงด้วยอะไรก่อนนะครับ ก็คาดเดานะว่าน่าจะมี น้ำปลา
แรกน้ำปลา
นะเห็นไหมน้ำปลามาละ พื้นฐานเลยนะมันเป็น
ตะปู
น้ำปลาตาปูนี่ของจังหวัดระยองเลยนะอำเภอแกลงนะไอ้ของตัวเมืองนะตัวเมืองระยองนะใช้กันมานานมากเลยน้ำปลาแต่ดันเป็นตาปูแปลกเหมือนกันนะน้ำมันตาปลาน้ำปลาตาปลา <laughs> นี่ชิมนิดนึงเป็นไง
ของระยอง ไหนชิมดิเค็มป่ะ
เป็นไงครับ
ใช้ได้
ไอ้ ห้าฮิแน่วันนี้นะ ต่อไป
นิดเนาะ
ไม่พลาดก็คงต้องเป็นผงชูรสนะครับก็ ผงนัวนิดนึงนี่นะละลายเข้าไปเพื่อให้เขาเรียกว่าเครื่องทุกอย่างที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันกลมกล่อมกันนะนิดนึง
แล้วอยากกินหวานกัน
ผงชูร สนี่ น้ำปลาตาปูนะผงชูรสยังไม่มีสปอนเซอร์นะเข้าได้นะผงชูรส ครับตอนนี้คลุกเคล้าให้เข้ากันน้ำตาลต้องเติมไหมครับป๋า
แต่เดี๋ยวชอบเลยเติมเอา
แล้วแต่เดี๋ยวค่อยเติมเอานะเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับก็คล้ายๆน้ำยำนะครับแต่ว่าแบบเนี้ยเวลาเราเอาราดไปบนตัวปลามันจะได้ความฉ่ำแล้วก็ได้เคี้ยวพริกด้วยแล้วก็กระเทียมด้วยไปเรียบร้อยนะครับสำหรับ
แล้วเลย
น้ำจิ้ม ปลาทูทอด อ้าววัยรุ่นครับเดี๋ยวน้าจะลองชิมทีละอย่างนะเดี๋ยวเราลองชิมต้มยำก่อนต้มยำนี่นะปรุงใส่ ไอ้อะไรวะ น้ำมะนาวนะน้ำมะนาวกับตัว
พริกสด
พริกสดไปเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวเรา ซดแบบนี้เลยเนี่ยเนื้อปลากับพริกนิดนึงนะครับเนี่ยเดี๋ยว
เนื้อปลาลองตักไอ้น้ำซีฟู้ดหลาดนิดนี่โอ้ยฉันนี่ไปกันใหญ่เลย
เดี๋ยวเอาไป5 ฮิเลยเนี่ย
นี่
อร่อยตบโต๊ะ ต่อไปไว้รุ่นเดี๋ยวเป็น
ไอ้ผีมึงไม่มาหาพ่อแล้วไว้ผี
เอา ไอ้ผีไม่มาหาป่าเขาเลยนะมึงไงอ่ะต่อไปเป็นอะไรวะ
<laughs>
ไอ้ผักที่เด็ดเนี่ยผักกาดดองนะ จิ้มกับผักน้ำพริกของป่าเขาหน่อยเนี่ย นี่นะเอาแบบ
ปลาทอดแอบเรียกว่าเอาปลาทอดแอบ
เอาสดๆเลย
อืม
อร่อยตบโต๊ะ5 ฮิเหมือนกัน สุดท้ายนะครับ วัยรุ่นปลาทอดเนี่ย
อืม
ปลาทอดนะนี่นะ
เออน้ำจิ้ม
แล้วก็น้ำจิ้มนี่นะนี่เราราดอย่างนี้เลยเนี่ย แป๊บ ข้าวนิดนึงแนมๆหน่อย อร่อยตบโต๊ะ5 ฮิเหมือนกันโอ้โหสุดยอดฝีมือป๋าดำ ขอบคุณมาก FC ที่ติดตามรับชมนะ ใครอยากมานะครัวป๋าดำนะก็ลองติดต่อมาดูนะครับมีงบเท่าไหร่ก็บอกป๋าเข้าไปนะเดี๋ยวป๋าก็จัดให้จะปูจะปลาจะปลาหมึกก็แล้วว่ากันไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับครัวป๋าดำนะเดี๋ยวน้าหนวดจะพาไปชมกันนะแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ